สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมลี่ไทยฮามาแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลย อ่า วันนี้อาการนะคะก็จะมีไข้นิดนึง หนาวไข้แต่เมื่อคืนพี่น้อง อ๋อ เมื่อคืนนี่ไข้แรง ไข้ขึ้นสูงเลยแบบว่าไข้ ไข้จนว่าหนาวจับสั่นแบบว่าหนาวแบบสั่นทั่วๆๆๆๆขึ้น สั่นอีหลีเลยพี่น้องค่ะ คือตอนแรกอะไข้ ไข้แล้วรู้สึกว่าเจ้าของไข้ แต่ว่าดึกมาหนาวบัดนี้ หนาวแล้วสั่น สั่นแบบสั่นแบบสั่นเลยอีหลีเลยสะบั้นแหม หนาวแบบสั่นสะบั้นจนว่าฮอดเช้า นอนเกือบบ่ได้แหม จนแบบว่า จนว่าฮอดเช้าเลย จนฮอดตีสองตีสามมาลุกมากินยาอีกสองเม็ดสามเม็ด เมื่อคืนกินยาเบิดสามเม็ด จนได้นอนประมาณตีสี่ตีห้า มื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาบัดหมอวัดความดัน วัดความดัน วัด เอ่อ ออกซิเจน วัดไข้ ไข้ขึ้นสูง เอ่อ ออกซิเจน แล้วก็ความดัน ความดันขึ้นสูงพี่น้อง ความดันขึ้นสูง หมอให้วัดใหม่ประมาณห้ารอบ สี่รอบ ห้ารอบ สี่รอบ ห้ารอบ เพราะว่าเมลี่เป็นความดันสูงพร้อม เทิงเจ้าของบ่ได้ฉีดวัคซีน เจ้าของบ่ได้ฉีดวัคซีน บัดนี้ไข้ขึ้นอีกยามมื้อเช้านี้ กินยาแล้วไข้ กินยาเสร็จ นี่ไข้ยามมื้อเช้านี่กินข้าวแล้วกินยานี่ ไข้นอน นอนเราก็ <coughs> รู้เมื่อ ห่มผ้าเหงื่อแตกออก ไคแหน่แต่ว่าแบบถ้าแตกเหงื่อแตกแล้วอะ เราก็สิรู้สึกแบบโอเค แต่ว่าก็ยังเป็นเมื่อยๆอยู่ก็จะนอนอีกนะคะ ก็จะมาอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆ เมื่อเช้าคุณหมอก็จะมีข้าวต้ม มีข้าวต้ม มี <coughs> มีข้าวต้มแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มีนมนะคะ ก็เช้าเมื่อเช้าก็จะเป็นข้าวต้ม แต่ว่าตอนนี้นะคะ มาดามจูนโทรมาบอกว่าสิเอาหยังเฮ้ยเดี๋ยวสิซื้อของให้แม่นี่ก็เลยฝากโอนตังไปให้มาดามจูนซื้อของใช้นะ ขอบคุณมาดามจูนที่เป็นธุระให้นะคะ กะฝากเงินหมู่เอาพี่น้องค่ะ เพราะคุณแม่ก็ไม่ว่าง มันบ่ว่างดอกเลาก็ดูแลยายดูแลอิหยังซี้นะเลาก็มาบ่ได้ดอก ผู้เฒ่าเลามาบ่ได้ดอกเลาก็เบิ่งยายเบิ่งหยังซี้นะ ก็อาศัยเพื่อนไป ก็พี่โอ๊ตพี่เยาก็โทรมาอยู่ แต่ว่าอยากอยากได้หยังก็โทรบอกเด้อนางนะ พี่หญิงก็โทรมาทุกคนก็โทรมาหมดทุกคนเลยพี่น้องคะเป็นห่วงเราทุกคนนะคะก็ผู้อยู่ใกล้นี่แหละก็มาดามจูนก็อยู่ในแถวเลิงซี้เราก็อาศัยนางขอบคุณมาดามจูนด้วยนะคะที่เป็นธุระซื้อคงซื้อของให้นะพี่น้องคะแม่ลีก็โอนเงินให้นางแล้วมื้อเช้านี้ก็ให้นางซื้อของให้ว่าอยากได้หยังก็บอกเด้อเฮ้ยว่าซั้นนางว่าก็โอเคบอกนางไปแล้วพี่น้องเหงื่อแตก ตอนนี้เหงื่อแตกพากๆๆๆบรรยากาศเมื่อคืนนี้หน้าต่างนี่เอ๊ยประตูนี่คือเปิดไม่ได้เลยหนาวแรงหนาวแบบสั่นเพราะเมลี่นอนใกล้ประตูนะก็จะมีสามเตียงในห้องนี้ก็จะมีสามเตียงเมลี่นอนติดตรงหน้าประตูเลยแล้วก็มีพี่เขานะคุณหมอน่ะให้วัด ให้วัดไอ้ อิหยังเกาะ วัดออกซิเจน วัดอันนู้นสามรอบสี่รอบ เพราะว่าความดันไม่ได้สูงมาก ความดันสูงอีหลี เพราะว่าเป็นคนความดันสูง ก็จะโทรมๆหน่อยนึงนะคนไม่สบาย นะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ เมลี่ก็จะอัปเดตอาการอะไรเรื่อยๆ มื้อเช้านี้ซดข้าวต้ม บ่ร้อนดอกพี่น้องค่ะ ถ้าเขาซดข้าวต้มแบบร้อนๆก็จะโอเคอยู่ อันนี้มันบ่ร้อน ระคายคอ <coughs> ก็จะมีอาการคันคอ ไอ มีเสลดนิดๆหน่อยๆ ว่าเดี๋ยวให้เหงื่อแตกออกคักๆก็สิไปอาบน้ำ ให้เหงื่อแตก ให้เหงื่อมันออกคักๆหลายๆซะก่อน เพราะมื้อเช้านี้ว่าสิล้างหน้า ว่าสิล้างหน้า อาบน้ำแปรงฟัน คือแตะน้ำไม่ได้เลย เบิ่งสภาพเจ้าของแล้วคือแบบว่า เราไข้นะ มันเป็นตาอยู่คือแบบว่าสั่น หนาวเข้าไปในกระดูกอะนะ แตะน้ำบ่ได้ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวกินยาให้แบบว่าเหงื่อเรามันออก แบบอบอุ่นร่างกายซะก่อนแล้วก็สวยมาก็จั่งสิไปอาบน้ำ แต่ว่ามื้อคืนนี้ก็อาบแล้วเดะ อาบน้ำเมื่อคืนก็มาถึงก็อาบน้ำประมาณสองทุ่มนี่แหละ มันเป็นนำอาบน้ำมันก็เลยหนาวสั่น แต่ว่านิลุยโทรมาบอกว่าอาการก็จะเป็นประมาณแบบนั้นแหละ คือคน คือเข้ามาไข้ก็จะแตกในวันสองวันแรก ไข้สิแตกหนาวสั่นจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ไข้จะแตกหนาวสั่น แล้วก็เราก็กินยากินหยังไปตามอาการ แล้วก็บอกหมอ ถ้าไม่ไหวก็บอกหมอจั่งซี้ แต่ว่าเราความรู้สึกของเราเราก็คิดว่าเรายังไหวอยู่ ก็เลยกินยารักษาตามอาการ อ่า นี่ตอนนี้นิลุยโทรมาบอกว่าแม่แพรวก็ไข้ ตอนนี้แม่แพรวเพิ่งไข้ ไข้เพิ่งออก แม่แพรวพราวไข้เพิ่งออก แต่ว่าไม่ได้ออกเมื่อคืนนี้กับมื้อเช้านี้ แม่แพรวทั้งปวดหัว แต่ว่าตอนนี้อาการของเมลี่ก็ยังมีอาการปวดหัว มียังมีอาการปวดหัว ยังมีอาการไข้อยู่ เจ็บคอ นะคะ ก็จะพูดเสียงดังอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าอยู่ร่วมกันกับพี่เขาหลายคน เกรงใจเขาเจ้าพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็มีความองความไออยู่ <coughs> บอกเลยว่าขนม ความพร้อมของขนมเต็มตะกร้า เสื้อผ้านะ
แม่นแม่น
ก็จะมีนมมีน้ำนะ ตอนนี้ก็พยายามออกไปเบิ่งข้างนอกได้แล้ว
บ่
นะ อบอุ่นร่างกาย ก็จะกลับเข้ามากินยา
ว่าเมียไปฉีดยามันครบเด้อบ่ฉีดยาครบน้องเขาอยู่ข้างบ่ได้ฉีดยา
ไข้ พี่น้องคะบอกเลยว่า ใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ ผู้ใดบ่ได้ฉีดวัคซีนน่ะ บอกเลยว่าไข้ขึ้นแบบทรมานแรงอีหลีเดะ ไข้ขึ้นแบบทรมานมาก สำหรับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะ อันนี้คือตัวเมรี่ เมรี่เว้าให้ฟัง คือพี่เขาบอกว่าที่ว่าพี่เขาอยู่ข้างใน อยู่ห้องเดียวกันกับเมรี่นี่ เมรี่ถามว่าพี่ อ่า พี่ได้ฉีดวัคซีนบ่ ได้ฉีด เพิ่นก็เลยถามว่าเมรี่ได้ฉีดบ่ บ่ เพิ่นก็เลยว่า อ๋อ ว่าอยู่เป็นหยังคือทรงไข้แรงแท้ เพิ่นเห็นเมรี่แล้วรู้สึกว่าเพิ่น เมรี่จะไข้แรง พี่เขาก็ดูแลเรานะ พี่คนที่เข้ามาอยู่ก่อนเราน่ะ พี่ผู้ชายนะ พี่ผู้ชายก็อยู่ในตัวอำเภอเดียวกันนี่แหละ พี่เขาก็นิสัยดี อ่า เราเข้ามาใหม่ใหม่เราบ่รู้ว่าเราวัด วัดไข้ วัดไข้ วัดออกซิเจน อ่า วัดความดันยังไง พี่เขาก็สอน พี่เขาก็บอกนะพี่น้องคะ <coughs> เมื่อคืนเพิ่นก็เบิ่งหนู น้องกินยาสองเม็ดสามเม็ดเลยเด้อ เบิ่งทรงคือสิไข้แรงจั่งซี้นะ พี่เพิ่น พี่เพิ่นว่าเพิ่นไข้อยู่แต่ว่าบ่ได้ทรงไข้แรงคือเมรี่ เมื่อคืนนี้บอกเลยว่าความไข้ ไข้ของเมรี่นี่แบบไข้แรงอีหลี ไข้โดยชนิดที่ว่าเทิงปวดหัว บัดนี้สั่น สั่นแบบ สั่น พี่หนูไข้แบบสั่น สั่นแบบ รอบแรก สั่น รอบแรกอะสั่น สั่นแล้วห่มกินยา บ่ทันได้กินยา ห่มกินยาแล้วก่อนนอนก็ไป ไปนอน รอบที่สองรู้เมื่อขึ้นมาอีกสั่น กินยาอีกสองเม็ด กินยาอีกสองเม็ด รอบที่สามตีสามกว่าบ่ไหวแรงพี่น้องคะ แบบว่าบ่ไหว แบบบ่ไหวเลยน่ะ แบบสั่น เคยเห็นบ่แบบ แบบในตัวเรานี่สั่น สั่นแบบ คือบ่เป็นตาอยู่แท้แบบจั่งซี้นะ แบบ จนตีสี่ตีห้าพี่น้องคะ เมรี่กินยาอัดลงอีก จนนอนฮอดมื้อเช้า ฮอดมื้อเช้าแล้วแบบเหมือนพิษไข้ยังไม่หมด ก็มาวัดความดันวัดหยังให้หมอให้นั่นให้นี่ ก็ยังบ่เซาไข้ มาไข้อีกมื้อเช้าหว่างเช้าแต่เช้าเลย มาไข้อีกมากินยาอีกสองเม็ดสามเม็ดนี่ล่ะตามอาการพี่น้องคะ ลิ้นชาน่ะยังไม่หาย <coughs> เป็นแผลแต่ว่าตอนนี้ลิ้นชายังไม่หาย เจ็บคอยังไม่หายก็ยังมีอาการไอนะพี่น้องคะ ทุกคนอยู่ข้างนอกก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่อยู่สุ่มเสี่ยง เอ่อ สังเกตอาการง่ายๆเลย เหมือนจะมีไข้ไปตรวจแล้วไม่เจอ ไปตรวจไม่เจอ อย่าคิดว่าคุณยังไม่เป็น เพราะว่าเมรี่เป็นไข้ไปตรวจยังบ่พ้อ เซาเป็นไข้ ลิ้นชา คันคอ มีน้ำมูก เตรียมตัวเลยนะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ เมรี่ก็ไม่ได้อัปเดตอากาศให้ฟัง เดี๋ยวไปกินยาแล้วก็จะขอกินข้าว นอนต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เมรี่จะอัปเดตอาการให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ